สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาสักการะ พระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) พระผู้ปราบมาร เนื่องในวาระ 137 ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ โดยผู้แทนกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ได้อัญเชิญพานกรวยสักการะ และพานพุ่มวางณแท่นรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) พระผู้ปราบมาร จากนั้นเป็นพิธีจุดโคมสหัสรังสีโชติรัตนทีปะ โดยมีกัลยาณมิตรขวัญไทย คาราเคอร์ เป็นประธานจุดประทีป โดยร่วมพิธีกรรมทางแอปพลิเคชัน Zoom ส่วนกัลยาณมิตรแก้ววูดเป็นตัวแทนจุดประทีป จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันจุดประทีปแปรอักษรด้านหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตร ดร.นาตยา กัลยาณมิตรภาสวร กัลยาณมิตร ทานบุญมากนะคะ เป็นประธานเอกทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีประธานรองทั้งหมดอีก 12 คณะ ร่วมทอดผ้าป่าในครั้งนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีถวายผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย นะคะ นอกจากนี้สาธุชนยังได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยค่ะ และก็ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันยังความปลาบปลื้มปิติใจในบุญกับทุกท่าน ทั้งที่รับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดเป็นอย่างยิ่งค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ